จุดเริ่มต้นของสหายข่าเริ่มจากลาบปลานิลเมื่อปี สอง ปีที่แล้ว มาวันนี้ครอบครัวสหายข่าเฮาเติบโตแล้วก็มีสมาชิกสหายข่าเพิ่มขึ้นมานักขนาดขอบคุณสหายข่าเพจเอาหยังมากิ๋นแลงที่ support กันตลอดมาครับ ขอบคุณ เค ที Sport ด้วยนะครับสำหรับเสื้องามๆ มาครับ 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 วันนี้สหายข่าต้มปลานิลครั้งที่หนึ่งเนาะ <laughs> วันนี้อยู่กับปี้น้องสหายข่าเมืองพานครับ บอกได้กำเดียวว่าสหายข่าทีมนี้แข็งจ๊ด โจดน้ำสมุนไพรตึงสะทกสะท้านกำแล้ว <laughs> วันนี้เฮาจะเยียะสองเมนูเนาะ นอกจากต้มปลานิลแล้วก็จะมีซาปลานิลครับ เนี่ยกรึ๊ด ตึงสุดยอดแต๊ๆ ก่อนจะซอยปลานิลไปซาก็จดน้ำสมุนไพรเหียก่อนเนาะ ปลานิลนี่แจ้โซดาละไว้ครับ อันนี้ผักต่างๆเอาไว้ใส่ซาปลานิลแล้วก็ต้มปลานิล ก่อนหน้านี้ผมตั้งน้ำใส่เครื่องสมุนไพรลงไปแล้วนะ น้ำเดือดเฮาก็ใส่ปลานิลตี้เฮากกไว้ลงไปต้มเลยครับ ต้มส้มปลานิลสูตรนี้ของแก้มอย่างคือ ต้มสูตรนี้จะหอมแบบสุดยอด เพราะว่าเฮาจะใส่กระเทียมเจียวไปตวยนะครับเนาะ ต้มมาสักกำผมจะใส่ชูรส ถ่ายไปเยียะไปคนเดียวครับ เพราะว่าสหายข่าเปิ้นก่ำลังหนัวกั๋นเนาะครับเนาะ <laughs> ปรุงรสใส่ชูรสเกลือเหียเต้าอั้นนะครับ ใก้จะสุกใส่บะเขือส้มแล้วก็พริกแดง ต้นหอมผักป้อมผักชีฝรั่ง ปิดแก๊สแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ลงไป ตบท้ายก็เป๋นหอมเตียมเจียวนะครับเนาะ ใส่เพิ่มความหอมครับ แล้วก็พริกแห้งทอดเพิ่มสีสันและความเผ็ด กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็สุดยอดเน้อ ต้มส้มปลานิลสูตรนี้นะ ผมชอบเอาไปกิ๋นกับข้าวต้มครับ ต้มปลานิลสูตรนี้มันลำขนาด ส้มน้อยๆ แล้วก็หอมหอมเตียมเจียวมันตึงคึแต๊ๆ กิ๋นตอนอุ่นๆฮ้อนๆ หีบน้ำพรดๆ เหมาะ ปลานิลสดๆ จากบ่อ เอามาต้มอย่างอี้นะครับ บอกได้กำเดียวว่าหวานจั๊วะ มาครับ เดี๋ยวเฮาตักใส่ถ้วย เอาไปเสิร์ฟหื้อสหายข่าเปิ้นกิ๋นแอมกับน้ำสมุนไพรกั๋นเลยเนาะ คนใดตี้ก่ำลังเซาะหากับข้าวกับแกล้มลำๆ ต้มส้มปลานิลสูตรนี้ผมแนะนำเลยครับ กิ๋นแอมน้ำสมุนไพรบอกได้กำเดียวว่า very good มาครับ แหมนึ่งเมนูซาปลานิล ปลานิลตี้แจ้โซดาไว้ก็เอามาบีบกั้นน้ำมันออกอย่างอี้เนาะ เบียร์บ้านทุ่งสหายข่ารุ่นแรกของเฮา จดน้ำสมุนไพรพร้อมทีมงาน นี่ครับผม ยกน้ำสมุนไพรเสร็จก็เอาปลานิลมาคลุกพริกลาบสดๆอย่างอี้ ปลานิลตี้เฮาแจ้โซดามันจะมีความกรึดๆเด้งกรอบเหมาะขนาดครับ มาครับ สหายข่ามันต้องอย่างอี้เนาะครับเนาะ <laughs> ยกบ่มีแผ่วเลยอะ เสื้อสหายข่าของเฮาใส่แล้วบ่เซกะฮากครับเนาะ <laughs> ใส่แล้วตื่นเจ๊ามามันก็จะขำสักหน่อยนะครับเนาะ <laughs> ขำตี้บ่ได้แปลว่าตลกนะครับเนาะ มาครับ หื้ออ้ายบ่าวผมจิ้ม ปลานิลสดๆ คลุกพริกลาบสักกรึ๊ด เริ่มเยียะตั้งแต่ตะวันบ่ตกดินปอมืดละ มันเยียะยากกา หลายขั้นตอนกา อืม บ่ใจ้ครับ กะมัวกะข่ากะกรูนี่แหละครับ มันเลยจ๊าเนาะครับเนาะ <laughs> ซาปลานิลก็จะใส่พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง ชูรส เกลือ แล้วก็ข้าวคั่ว ก่อนว่ามันยังบ่นัวก็จดน้ำสมุนไพรมันสักโบกครับ เยียะไปกรูไปนี่แหละความสุขเนาะ จากนั้นบีบส้มมะนาวใส่ลงไปครับ ซาปลานิล ซาปลานิลสูตรนี้ก็จะเยียะคล้ายๆกับซากุ้งเต้นนะครับ ใส่จักไคร้ซอย ต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมด่วนซอยก็ใส่ลงไป ผักชีฝรั่งนะครับ ถ้ามีหอมแดงมักหอมแดงซอยหอมแดงใส่ตวยเนอะ เสร็จเรียบร้อยมาครับ แบ่งกั๋นจิ้มคนกำสองกำ ก่อนจะจิ้มก็จดน้ำสมุนไพรต๋ามสไตล์สหายข่าเหียสักกรึ๊ด ใผใค่อยากได้เสื้อสหายข่า ตั๋วละ สองเก้าเก้า ส่งฟรี โอนจ่ายพรีออเดอร์ประมาณ เจ็ด วันเนอะครับ มาครับ มาเป๋นครอบครัวสหายข่าตวยกั๋น สั่งซื้อเสื้อสหายข่า ตั๊กแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยเนอะครับ สหายข่า ใผบ่เมาเฮาเมา มาครับ มาครับ มาครับ